สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยเผชิญหน้าและรู้สึกเจ็บปวดกับมัน นั่นคือเรื่องของการถูกใส่ความครับ คุณเคยถูกคนอื่นพูดจาให้ร้าย หรือถูกกล่าวหาในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำไหมครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความโกรธ ความเจ็บปวด และความคับแค้นใจ และในยุคที่ข่าวปลอมทำร้ายชื่อเสียงได้ง่ายดายเช่นนี้ เรายิ่งต้องหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านี้ครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่า เราจะเอาตัวรอดจากคนใส่ความอย่างไร และมีพุทธวิธีรับมือแบบคมๆได้อย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่กลางวงล้อมของคำพูดที่ไม่เป็นความจริง และไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่คุณพูดไหมครับ คุณรู้สึกหมดหนทางที่จะปกป้องตัวเองจากการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมไหมครับ คุณเคยคิดไหมครับว่า เราควรจะโต้ตอบกลับไปอย่างรุนแรงเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเราไม่ผิด หรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าการถูกใส่ความเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ และเราต้องทนอยู่กับมันตลอดไปใช่ไหมครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบพลังของการแยกความจริงและอารมณ์ เพื่อเป็นหลักในการตั้งรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่า การที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้อย่างสง่างามครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการไม่โต้ตอบกลับจะยิ่งทำให้เราดูเหมือนผิดหรือเปล่า ผมจะบอกคุณว่ามันมีเหตุผลทางธรรมะและจิตวิทยาที่ชัดเจนครับ และมันไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องยอมแพ้ครับ แต่เป็นการที่เราเลือกที่จะรับมืออย่างชาญฉลาดต่างหากครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่า มงคล 38 ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอน เกี่ยวข้องกับการคบหาคนอย่างไร และอุเบกขาจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางใจได้อย่างไรบ้างครับ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ เพื่อให้คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกของคุณ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบครับ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะความเข้าใจที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการถูกใส่ความ และวิธีการจัดการกับความทุกข์ไปตลอดกาลครับ เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า แก่นของเรื่องนี้คือ การแยกความจริงและอารมณ์ใช่ไหมครับ เรามาทำความเข้าใจกันว่าทำไมการแยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับคนใส่ความครับ กับดักของการโต้ตอบด้วยอารมณ์ เมื่อเราถูกใส่ความ สิ่งแรกที่เรามักจะทำคือการโต้ตอบด้วยอารมณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเจ็บปวด หรือความคับแค้นใจ การโต้ตอบด้วยอารมณ์เป็นเหมือนกับดักที่ทำให้เราเสียเปรียบในทุกๆทางครับ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ การโต้ตอบด้วยอารมณ์ไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาครับ มีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง และทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบมากขึ้นครับ สูญเสียพลังงาน การที่เรามัวแต่ไปจมอยู่กับความโกรธและความคับแค้นใจ เรากำลังสูญเสียพลังงานชีวิตไปอย่างเปล่าประโยชน์ครับ ขาดสติ เมื่อเรามีอารมณ์เราก็จะขาดสติครับ และเมื่อขาดสติเราก็จะไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และอาจทำในสิ่งที่เราต้องมานั่งเสียใจในภายหลังครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อถูกใส่ความคือ การหยุดครับ หยุดการโต้ตอบด้วยอารมณ์แล้วมาตั้งหลักด้วยการแยกความจริงออกจากอารมณ์ครับ ความจริงคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อะไรคือสิ่งที่เราไม่ได้ทำครับ อารมณ์คือความรู้สึกที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นครับ เช่นความโกรธ ความเจ็บปวดครับ เมื่อเราสามารถแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้แล้ว เราก็จะสามารถมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ธรรมะมงคล 38 และอุเบกขา ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเห็นความจริงในเรื่องนี้ไว้ครับ 1. มงคล 38 การเลือกคบคน ไม่คบคนพาล คนที่ใส่ความเราเป็นเหมือนกับคนพาลครับ การคบหากับคนพาลมีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์และปัญหาครับ คบบัณฑิต ในทางตรงกันข้าม การคบบัณฑิตจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นครับ บัณฑิตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่มีการศึกษาสูงเท่านั้นครับ แต่หมายถึงคนที่มีปัญญา มีเหตุผล และสามารถแนะนำเราในทางที่ดีได้ครับ เมื่อเราถูกใส่ความ การที่เรามีบัณฑิตคอยให้คำปรึกษาจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดครับ 2. อุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้าย อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางครับ เมื่อเราถูกใส่ความ เราต้องฝึกที่จะไม่ยินดียินร้ายกับคำพูดของคนอื่นครับ ปล่อยให้กรรมทำงาน การที่เราเลือกที่จะไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการที่เรายอมแพ้ครับ แต่เป็นการที่เราเลือกที่จะรับมืออย่างชาญฉลาดและให้ความจริงเป็นผู้ชนะครับ ข้อคิดเก็บหลักฐานพูดเท่าที่จำเป็น นอกจากการใช้หลักธรรมแล้วการใช้หลักการทางโลกก็เป็นสิ่งสำคัญครับ การที่เราถูกใส่ความในโลกยุคดิจิตอลทำให้เราสามารถเก็บหลักฐานได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียง การถ่ายรูป หรือการบันทึกข้อความ การมีหลักฐานจะช่วยให้เราสามารถยืนยันความจริงได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมครับ พูดเท่าที่จำเป็น เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับคนใส่ความ การพูดให้น้อยที่สุดเป็นสิ่งสำคัญครับ พูดเท่าที่จำเป็น หมายถึงการพูดแต่ความจริง และไม่พูดในสิ่งที่เกินจริง หรือพูดด้วยอารมณ์ครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราไม่พลาดพลั้ง และไม่สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นครับ ส่วนที่ 3 รู้แล้วไงต่อ พาสู่ภาคปฏิบัติและการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของพุทธวิธีในการเอาตัวรอดจากคนใส่ความแล้ว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำอย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบและมีความสุข ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจรับมือกับคนใส่ความง่ายๆครับ โดยคุณสามารถทำได้ในทุกๆวันและสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ ลงมือทำวันนี้ให้ความจริงทำงานแทนโต้ด้วยโทสะ ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงที่คุณรู้สึกว่ากำลังจะถูกใส่ความ หรือกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ เมื่อถูกใส่ความให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สงบใจก่อนครับ การหายใจเข้าออกลึกๆ จะช่วยให้เรามีสติและไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ครับ นึกถึงหลักอุเบกขา วางใจเป็นกลางบอกกับตัวเองว่า นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว และเราไม่สามารถควบคุมคำพูดของคนอื่นได้ครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางความทุกข์ลงได้ครับ เก็บหลักฐานและพูดเท่าที่จำเป็น ไม่โต้เถียงด้วยอารมณ์ ถ้าจำเป็นต้องโต้ตอบให้พูดแต่ความจริงและพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบครับ เก็บหลักฐาน ถ้าสถานการณ์นั้นเกี่ยวข้องกับการงานหรือเป็นเรื่องสำคัญ ให้เก็บหลักฐานไว้เพื่อใช้ในอนาคตครับ จำไว้นะครับว่าให้ความจริงทำงานแทนโต้ด้วยโทสะ การที่เราเลือกที่จะไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการที่เรายอมแพ้ครับ แต่เป็นการที่เราเลือกที่จะรับมืออย่างชาญฉลาดและให้ความจริงเป็นผู้ชนะครับ ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจคำถามที่ว่า เอาตัวรอดจากคนใส่ความ และได้ค้นพบวิธีการรับมือที่ชาญฉลาดจากหลักธรรม เราได้เรียนรู้ว่าการแยกความจริงและอารมณ์คือกุญแจสำคัญในการรับมือกับความทุกข์ มงคล 38 สอนให้เราเลือกคบคน อุเบกขาสอนให้เราวางใจเป็นกลางและไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ครับ การปล่อยให้ความจริงทำงานเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการเอาตัวรอดครับ วันนี้คุณได้ค้นพบกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับ คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะรับมือกับคนใส่ความ และใช้ชีวิตได้อย่างสงบและมีความสุขมากขึ้นครับ จำไว้นะครับว่า ความสงบในใจคือการเอาตัวรอดที่ดีที่สุดครับ คุณมีพลังในการควบคุมอารมณ์ของคุณได้ด้วยตัวคุณเองครับ ชีวิตที่สงบและมีความสุขเริ่มต้นจากการจัดการกับความรู้สึกของคุณครับ ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายอย่างแท้จริงครับ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ